โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว รถดำนะครับผม ก็จะวาดครั้งแรกนะ ก็จะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ ผมว่ากระบะดำมันน่าจะใหญ่ไปนะครับผม เนี่ยกระบะดำเนี่ย เพราะว่ามันน่าจะใหญ่ไปนะ อันนี้มีท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวและหม้อก๋วยเตี๋ยวเล็กสามใบนะครับผม ถังน้ำมัน มีถาดครอบล้อนะครับ มีกันชนนะครับผม อันนี้เป็นรุ่นอิซูซุอะไรนี่แหละจำไม่ได้นะอืม จำได้แต่รูปร่างมันนะครับผม เพราะว่าตัวรถ มันจะยาวไปแล้วก็ กระบะมันก็จะยาวนะครับผม ก็จะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับผม ใครว่าสวยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ